พระธรรมอพยพ บทที่ 31 แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เราได้เลือกสรรเบซาเลลบุตรชายของอูรี ซึ่งเป็นบุตรชายของเฮอจากเผ่ายูดาห์ และเราให้เขาเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า มีความรู้ ความสามารถ และความชำนาญในเชิงช่างทุกแบบ เพื่อออกแบบเครื่องทอง เงิน และทองสำริดอย่างวิจิตร เจียระไนเพชรพลอย แกะสลักไม้ และงานฝีมือทุกแบบ ยิ่งกว่านั้น เราได้แต่งตั้งโอโฮลีอับ บุตรชายของอาฮิสมักจากเผ่าดานให้เป็นผู้ช่วยของเขา ทั้งเราได้ให้ความเชี่ยวชาญแก่ช่างฝีมือทุกคน เพื่อทำทุกสิ่งที่เราได้สั่งเจ้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นัดพบ หีบพันธสัญญา ซึ่งมีพระที่นั่งกรุณาวางอยู่ และเครื่องใช้อื่นๆทั้งหมดในเต็นท์ โต๊ะพร้อมทั้งภาชนะใช้สอย คันประทีปทองคำบริสุทธิ์พร้อมอุปกรณ์ครบครัน แท่นเผาเครื่องหอม แท่นเผาเครื่องบูชาพร้อมภาชนะใช้สอย อ่างและฐานรองอ่าง รวมทั้งเครื่องแต่งกายบริสุทธิ์สำหรับอาโรนผู้เป็นปุโรหิต และเครื่องแต่งกายสำหรับบรรดาบุตรชายเมื่อปฏิบัติหน้าที่ปุโรหิต น้ำมันเจิม และเครื่องหอมสำหรับวิสุทธิสถาน ให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ตามที่เราได้สั่งเจ้าไว้ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งประชากรอิสราเอลว่า พวกเจ้าจะต้องถือรักษาวันสะบาโตของเรา เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าสืบไปทุกชั่วอายุ เพื่อเจ้าจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ผู้ทำให้เจ้าบริสุทธิ์ ฉะนั้นจงถือรักษาวันสะบาโต เพราะเป็นวันบริสุทธิ์สำหรับเจ้า ผู้ใดลบหลู่จะต้องมีโทษถึงตาย ผู้ใดทำงานในวันนั้นจะต้องถูกตัดออกจากหมู่ประชากรของเขา จงทำงานในช่วง6 วัน ส่วนวันที่7เป็นสะบาโตเพื่อการหยุดพัก เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดทำงานในวันสะบาโตต้องถูกประหาร ชนอิสราเอลจะถือวันสะบาโตและเฉลิมฉลองวันนั้นสืบไปทุกชั่วอายุ เป็นพันธสัญญานิรันดร์ นี่เป็นหมายสำคัญตลอดไประหว่างเรากับประชากรอิสราเอล เพราะใน6 วัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในวันที่7ทรงหยุดทำงานและพักผ่อน เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสบนภูเขาซีนายจบแล้ว พระองค์ประทานศิลาสองแผ่น ซึ่งจารึกพระบัญญัติ10 ประการ โดยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้าเองแก่โมเสส พระธรรมอพยพ บทที่ 32 เมื่อเหล่าประชากรเห็นว่าโมเสสล่าช้าไม่กลับลงมาจากภูเขา จึงพากันไปหาอาโรนและกล่าวว่า มาเถิด ช่วยสร้างเทพเจ้าขึ้นมา นำพวกเราไป เพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสสผู้ที่นำพวกเราออกมาจากอียิปต์ อาโรนตอบพวกเขาว่า ถอดตุ้มหูทองคำซึ่งภรรยา ลูกชายและลูกสาวของพวกท่านสวมอยู่มาให้ข้าพเจ้าสิ ดังนั้นประชาชนทั้งปวงจึงนำตุ้มหูมามอบให้อาโรน เขาใช้ทองนั้นหล่อลูกวัวขึ้นมาตัวหนึ่ง คนทั้งหลายต่างพูดกันว่า อิสราเอลเอ๋ย นี่คือเทพเจ้าของท่าน ผู้นำท่านออกมาจากอียิปต์ เมื่ออาโรนเห็นเช่นนั้น จึงก่อแท่นบูชาขึ้นต่อหน้ารูปลูกวัวและประกาศว่า วันพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นวันรุ่งขึ้นเหล่าประชาชนจึงตื่นตั้งแต่เช้าตรู่มาถวายเครื่องเผาบูชา เครื่องสันติบูชา แล้วนั่งล้อมวงกินดื่ม และลุกขึ้นรื่นเริงในงานเลี้ยง แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงลงไปเถิด เพราะประชากรที่เจ้าพาออกมาจากอียิปต์เสื่อมทรามไปแล้ว พวกเขาละทิ้งคำบัญชาของเราอย่างรวดเร็ว และหล่อรูปเคารพเป็นลูกวัวขึ้นมา กราบไหว้และถวายเครื่องบูชา แล้วพูดกันว่า อิสราเอลเอ๋ย นี่คือเทพเจ้าของท่าน ผู้นำท่านออกมาจากอียิปต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เราเห็นแล้วว่าคนเหล่านี้ดื้อด้านจริงๆ ด้วยเหตุนี้จงปล่อยไว้ให้เป็นธุระของเราเอง เราจะระบายความโกรธทำลายล้างพวกเขาให้หมด แล้วเราจะทำให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ แต่โมเสสทูลวิงวอนขอพระเมตตาจากพระยาเวห์พระเจ้าของเขาว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุใดจึงทรงพระพิโรธต่อประชากรของพระองค์เอง ผู้ซึ่งพระองค์ทรงพาออกมาจากอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เหตุใดจะให้ชาวอียิปต์พูดได้ว่า พระเจ้าทรงล่อพวกเขาออกมาเพื่อฆ่าทิ้งที่ภูเขา และทำลายล้างให้สิ้นจากแผ่นดินโลก ขอทรงระงับพระพิโรธและอดกลั้นพระทัยไว้ ไม่ปล่อยให้ภัยพิบัติเกิดแก่ประชากรของพระองค์เอง ขอทรงระลึกถึงอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับเขาเหล่านั้น โดยอ้างพระองค์เองว่า เราจะทวีวงวานของเจ้าให้มากมาย ดังดวงดาวบนท้องฟ้า และเราจะยกดินแดนทั้งหมดนี้ที่เราสัญญาไว้ให้วงวานของเจ้าครอบครองตลอดไป องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเปลี่ยนพระทัยและไม่นำภัยพิบัติมาเหนือประชากรของพระองค์ตามที่ทรงดำริไว้ โมเสสก็ลงมาจากภูเขา นำศิลาสองแผ่นซึ่งจารึกพระบัญญัติ10ประการไว้ทั้งสองด้านลงมาด้วย บทบัญญัติที่จารึกบนศิลาทั้งสองแผ่นนั้นเป็นลายพระหัตถ์ของพระเจ้าเอง เมื่อโยชูวาได้ยินเสียงคนข้างล่างโห่ร้องอึกทึกก็เอ่ยกับโมเสสว่า ฟังดูเหมือนกำลังรบกันอยู่ในค่ายพัก แต่โมเสสตอบว่า นั่นไม่ใช่เสียงของคนชนะ ไม่ใช่เสียงของคนแพ้ แต่ที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องรำทำเพลง เมื่อลงมาใกล้ค่ายพัก โมเสสมองเห็นรูปลูกวัวและคนร่ายรำ โทสะของเขาก็พุ่งขึ้น จึงทุ่มศิลาจารึกลงกับพื้นจนแตกกระจายอยู่ที่เชิงเขานั่นเอง และเขา เอารูปลูกวัวนั้นมาเผาไฟแล้วบดเป็นผงโรยลงน้ำ และบังคับให้ชนอิสราเอลดื่ม โมเสสถามอาโรนว่า คนพวกนี้ทำอะไรท่านหรือ ท่านจึงนำพวกเขาเข้าสู่บาปที่ร้ายแรงถึงเพียงนี้ อาโรนตอบว่า โอ้เจ้านาย อย่าเพิ่งโมโหเลย ท่านก็รู้จักคนพวกนี้ดีว่าเขาโน้มเอียงไปทางชั่วแค่ไหน พวกเขากล่าวกับข้าพเจ้าว่า ช่วยสร้างเทพเจ้าขึ้นมานำพวกเราไป เพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสสผู้ที่นำเราออกมาจากอียิปต์ ข้าพเจ้าจึงบอกพวกเขาว่า ใครมีเครื่องทองก็จงถอดออกมา พวกเขาก็เอาทองมาให้ ข้าพเจ้าโยนทองลงไปในไฟก็ได้ออกมาเป็นลูกวัวนี่แหละ เมื่อโมเสสเห็นว่าประชากรเตลิดไปโดยแรงสนับสนุนจากอาโรน เป็นที่น่าเย้ยหยันสำหรับศัตรู ดังนั้นเขาจึงไปยืนตรงทางเข้าค่ายและกล่าวว่า ทุกคนที่อยู่ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าจงมาหาเรา แล้วคนเลวีทั้งหมดก็มา แล้วเขากล่าวกับคนเหล่านั้นว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า แต่ละคน จงถือดาบตะลุยไปทั่วค่าย ฆ่าทุกคนแม้ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนหรือเพื่อนบ้านก็ตาม พวกเลวีก็ปฏิบัติตามที่โมเสสบัญชา โดยได้สังหารคนถึง 3,000 คนในวันนั้น โมเสสกล่าวว่า ในวันนี้ พวกท่านได้แยกตัวเองออกมาเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะท่านเชื่อฟังพระองค์ ถึงแม้ว่าต้องต่อสู้กับลูกหรือพี่น้องของตัวเอง พระองค์ทรงอวยพรท่านทั้งหลายในวันนี้ วันรุ่งขึ้นโมเสสกล่าวกับเหล่าประชากรว่า ท่านได้ทำบาปอย่างใหญ่หลวง แต่บัดนี้เราจะขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อบางทีจะทูลขอการอภัยโทษบาปของท่านได้ โมเสส จึงกลับไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและกราบทูลว่า ประชากรเหล่านี้ทำบาปร้ายแรงอะไรเช่นนี้ พวกเขาได้สร้างรูปเคารพทองคำ ถึงกระนั้น ขอทรงกรุณาอภัยโทษบาปของพวกเขา หาไม่แล้ว ขอทรงลบข้าพระองค์ออกจากหนังสือที่ทรงเขียนไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบโมเสสว่า ผู้ใดก็ตามที่ทำบาปต่อเรา เราจะลบออกจากหนังสือของเรา บัดนี้จงไปเถิด นำเหล่าประชากรนี้ไปยังสถานที่ซึ่งเราบอกเจ้าไว้แล้ว ทูตของเรา จะนำหน้าพวกเจ้าไป อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลา เราจะลงโทษบาปของพวกเขา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้เกิดภัยพิบัติแก่ประชากร เพราะพวกเขานมัสการลูกวัวซึ่งอาโรนทำขึ้น พระธรรมอพยพ บทที่ 33 แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงไปจากที่นี่ ทั้งเจ้ากับเหล่าประชากรซึ่งเจ้าพาออกมาจากอียิปต์ และไปยังดินแดนที่เราสัญญาโดยปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบว่า เราจะยกดินแดนนี้ให้แก่วงวานของเจ้า เราจะส่งทูตมานำหน้าเจ้าทั้งหลาย และขับไล่ชาวคานาอัน ชาวอาโมไร ชาวฮิตไท ชาวเปริซี ชาวฮิไว และชาวเยบุสออกไป จงไปยังดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง แต่เรา จะไม่ไปกับพวกเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายเป็นชนชาติที่ดื้อด้าน เกรงว่า เราจะทำลายพวกเจ้าเสียระหว่างทาง เมื่อปวงประชากรได้ยินคำที่น่าทุกข์ใจเช่นนี้ ก็พากันโศกเศร้าคร่ำครวญ และไม่มีผู้ใดสวมเครื่องประดับเลย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงบอกชนอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายเป็นคนดื้อด้าน ถ้าเราไปกับพวกเจ้าแม้สักครู่เดียว เราอาจจะทำลายพวกเจ้า บัดนี้จงถอดเครื่องประดับออก จนกว่าเราจะตกลงใจได้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกเจ้าดี ดังนั้นชนอิสราเอลจึงถอดเครื่องประดับออกที่ภูเขาโฮเรบ โมเสสเคยตั้งเต็นท์หลังหนึ่งไว้นอกค่าย ไกลออกมาหน่อยหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเต็นท์นัดพบ ทุกคนที่ต้องการคำปรึกษาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไปที่เต็นท์นัดพบซึ่งอยู่นอกค่ายนั้น เมื่อใดก็ตามที่โมเสสออกไปที่เต็นท์นัดพบ ประชากรทั้งหมด จะลุกขึ้นยืนอยู่ตรงทางเข้าเต็นท์ของตน คอยดูจนโมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบ เมื่อโมเสสเข้าไป เสาเมฆจะเคลื่อนมาหยุดอยู่ตรงทางเข้า ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสส ทุกครั้งที่ประชากรเห็นเสาเมฆอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบ พวกเขาทุกคน ก็จะยืนนมัสการอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์ของตน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสต่อหน้าเหมือนเพื่อนคุยกัน หลังจากนั้นโมเสสจะกลับมาที่ค่ายพัก แต่โยชูวาบุตรนูนชายหนุ่มผู้ช่วยของโมเสสยังคงอยู่ในเต็นท์ โมเสสกราบทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ตรัสกับข้าพระองค์ว่า จงนำประชากรเหล่านี้ไป แต่พระองค์ ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทรงส่งผู้ใดไปกับข้าพระองค์ พระองค์ตรัสว่า เรารู้จักชื่อของเจ้า และเจ้าเป็นที่โปรดปรานของเรา หากพระองค์ทรงพอพระทัยข้าพระองค์ ขอทรงสอนทางของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์ และเป็นที่โปรดปรานของพระองค์สืบไป นอกจากนี้ ขอทรงระลึกว่าชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า เราเองจะไปกับเจ้า และให้เจ้าได้อยู่พัก โมเสสจึงกราบทูลว่า หากพระองค์ไม่ได้เสด็จไปกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ก็ขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเคลื่อนไปจากที่นี่เลย หากพระองค์ไม่ได้เสด็จไปด้วย ใครเล่าจะทราบได้ว่า ข้าพระองค์และประชากรของพระองค์เป็นที่โปรดปราน และแตกต่างจากประชากรอื่นใดบนพื้นโลก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เราจะทำตามที่เจ้าขอ พระเจ้าเป็นที่โปรดปรานของเรา และเรารู้จักชื่อของเจ้า โมเสสจึงกราบทูลว่า บัดนี้ขอทรงสำแดงพระเกียรติสิริของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะให้ความดีทั้งหมดของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้า และเราจะประกาศนามของเรา คือพระยาเวห์ต่อหน้าเจ้า เราจะเมตตาใครก็จะเมตตาคนนั้น เราจะกรุณาใครก็จะกรุณาคนนั้น แต่เจ้าไม่อาจเห็นหน้าเรา เพราะมนุษย์เห็นเราแล้วไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า มีที่แห่งหนึ่งอยู่ใกล้เรา ซึ่งเจ้าจะยืนบนก้อนหินได้ และเมื่อเกียรติสิริของเราผ่านไป เราจะซ่อนเจ้าไว้ในซอกหิน และเอามือบังเจ้าไว้จนกว่าเราจะผ่านไป แล้วเรา จึงจะเอามือออก เจ้าจะเห็นหลังของเรา แต่เจ้าจะเห็นหน้าของเราไม่ได้
พระธรรมมัทธิวบทที่ 22 พระเยซูตรัสแก่พวกเขาเป็นคำอุปมาอีกว่า อาณาจักรสวรรค์เป็นเหมือนกษัตริย์ผู้ทรงเตรียมงานเลี้ยงฉลองพิธีอภิเษกสมรสให้โอรสของพระองค์ พระองค์ทรงส่งคนไปเรียกบรรดาผู้ที่เชิญไว้ให้มาร่วมงานเลี้ยง แต่พวกเขาไม่ยอมมา แล้วพระองค์จึงทรงส่งคนไปอีก และสั่งว่าไปบอกพวกที่รับเชิญไว้ว่าเราเตรียมงานเลี้ยงเรียบร้อย วัวและโคขุนก็ชำแหละเสร็จ ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาร่วมงานเลี้ยงเถิด แต่คนเหล่านั้นไม่สนใจและไปเสีย บางคนไปที่นา บางคนไปทำธุรกิจของตน คนอื่นๆนอกนั้นก็จับข้าราชบริพารมาทำร้ายและฆ่าทิ้งเสีย กษัตริย์จึงกริ้วนัก พระองค์ทรงส่งกองทัพมาประหารพวกฆาตกรและเผาเมืองของพวกเขา แล้วพระองค์ตรัสกับคนของพระองค์ว่า งานเลี้ยงพร้อมแล้ว แต่ผู้ที่เราเชิญไว้ไม่คู่ควร จงไปที่มุมถนน เจอใครก็เชิญมางาน ดังนั้นข้าราชบริพารจึงออกไปตามท้องถนน และรวบรวมคนทั้งหมดที่พบมา ไม่ว่าดีหรือเลว และท้องพระโรงงานอภิเษกก็มีแขกเหรื่อคับคั่ง แต่เมื่อกษัตริย์เสด็จมาทอดพระเนตรแขกเหรื่อ ก็ทรงเห็นคนหนึ่งที่นั่นไม่ได้สวมชุดสำหรับงานแต่งงาน จึงตรัสถามว่า เพื่อนเอ๋ย เจ้าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร โดยไม่สวมชุดสำหรับงานแต่งงาน เขาก็อ้ำอึ้งพูดไม่ออก แล้วกษัตริย์จึงสั่งมหาดเล็กว่า จงมัดมือมัดเท้าเขา และโยนออกไปยังที่มืดภายนอก ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะหลายคนได้รับเชิญ แต่น้อยคนนักที่ได้รับเลือก แล้วพวกฟาริสีจึงออกไปวางแผนกัน เพื่อจับผิดถ้อยคำของพระองค์ เขาจึงส่งสาวกของตนกับกลุ่มผู้สนับสนุนเฮโรดมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เรารู้ว่าท่านเป็นคนซื่อตรง และสอนทางของพระเจ้าตามความจริง ท่านไม่เอนเอียงไปตามมนุษย์ เพราะท่านไม่เห็นแก่หน้าใคร โปรดบอกเราเถิดว่าท่านคิดเห็นอย่างไร เป็นการถูกต้องหรือไม่ที่จะเสียภาษีให้แก่ซีซ่า แต่พระเยซูทรงรู้ทันเจตนาชั่วของพวกเขา จึงตรัสว่า เจ้าคนหน้าซื่อใจคด เจ้าพยายามมาจับผิดเราทำไม ไหนเอาเหรียญที่ใช้เสียภาษีมาให้เราดูซิ พวกเขาจึงนำเหรียญ1 เดนาริอันมาถวาย และพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า รูปนี้เป็นของใคร คำจารึกเป็นของใคร พวกเขาทูลตอบว่า ของซีซ่า แล้วพระองค์จึงตรัสแก่พวกเขาว่า ของของซีซ่าจงให้แก่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้ ก็รู้สึกพิศวง จึงละจากพระองค์ไป